สวัสดีครับทุกคนวันนี้ช่องนาทีพาเที่ยวก็มาเดินตลาดดอนหวายนะ ตลาดน้ำวัดดอนหวายนครปฐม ไปไปดูข้างในกันดีกว่าครับ ไปเลย เรากำลังจะเดินเข้าตลาดน้ำวัดดอนหวายนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าคนก็คึกคักน่าดูเหมือนกันนะเนี่ย วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสามใช่ไหมวันนี้ อ่าวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสาม มาเจอร้านเสื้อผ้าก่อนเลย อยู่ติดแม่น้ำ นครชัยศรี บรรยากาศดีเลย นี่ถ่ายรอบนอกให้ดูก่อนนะ ยังไม่เดินข้างใน มานครปฐมก็ต้องเจอส้มโอ
ส้มโอขาวสาวสวยจ้าส้มโอนครปฐม
พันธุ์อะไรนะครับ
ทองดีเขาละครึ่ง
อ่าทองดีขาวน้ำผึ้งนะมานครปฐมก็ต้องเจอส้มโอก่อน
ใช่ต้องซื้อส้มโอไปกินแหล่งส้มโอ
แหล่งส้มโอ เหมือนป้าก็บอก ตลาดนี้มีทุกวันไหมครับป้า
มีทุกวันเนี่ย
ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะ
เสาร์ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์มันธรรมดาก็มี
มีทุกวันนะโอเคกี่โมงอ่ะถึงกี่โมงครับผม
ก็ถึงหกโมงเย็น
ตลาดน้ำมีทุกวันนะทุกคน ตั้งแต่เช้าหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นอ่ะประมาณ มีขายทุกวัน ตรงนี้ผลไม้แช่อิ่ม ของมีหลากหลายขนม แต่จะเห็นส้มโอเยอะมานครปฐมต้องมีส้มโอ แล้วก็มีน้ำตาลมะพร้าวนะครับ
มันต้องไปกินข้าวในแพ
เดินต่อ กระท้อนห่อ นี่ อินทผลัมหวานเจี๊ยบ นี่ โลละร้อยหกสิบ นี่อินทผลัมสด
มาเดินตาม ได้นะครับ
ไปเราเดินกันทุกซอกนี้มีสตรอเบอรี่เอ้ยสตอ มีสตอด้วย
ตรงนี้เลยค่ะสนใจสอบถามได้ค่ะ
นี่น้ำสมุนไพรเขาก็น่ากินนะน้ำสมุนไพร
อันนั้นลำไยค่ะ
ดูเลย วันอาทิตย์ด้วยวันนี้คนเยอะเลย ร้านนี้ขาหมูทอดกรอบ รสเด็ดอือหือเดี๋ยวไปดูกัน นี่ขาหมูก็น่ากินมาก ดู ขาหมู ขาละสามร้อยนะทุกคน ดูน่ากินมากและแบบนี้ครับแบบนี้อะไรครับ สะอันนี้สามอันหนึ่งร้อยครับ โอ้ ตรงนี้หอมมากเลย ดูก็ทอดอยู่เลย โอ้ร้านเป็ดพะโล้ นี่ตัวใหญ่ๆน่ารับประทานเขามีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ ร้านเนี้ย ร้านเป็ดพะโล้เยอะเลย ร้านมีกรอบ
หอยแครงดองค่ะ
ครับหอยแครงดองก็มี
มีทุกอย่างพี่
เจ้าของร้านบอกมีทุกอย่าง อืมมีหมดเลยมีทุกอย่างเลย ไปเห็นที่อยากกินละ นี่ ปลาตะเพียน ปลาทูเค็มอะไรอย่างนี้เดี๋ยวกลับมาซื้อ มาตลาดน้ำดอนหวายก็ต้องมี เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อกันตรงนี้
มีร้อยร้อยสามสิบอันนี้แปดสิบสองตัวค่ะร้อยห้าสิบบาท
มีปลาทูปลาตะเพียน อันนี้ร้อยเนี่ยครับ ปลาทูครับ
ปลาทูตัวละแปดสิบสองตัวร้อยห้าสิบเนี่ยแปดสิบเหลืออยู่สามตัว
แปดสิบ สองตัวร้อยห้าสิบ
อันนี้สองตัวนี้ตัวเดียว
ถุงละแปดสิบ
อ่าอันนี้ร้อยนั่น
เดินแซงไปเสร็จตอนไหนไม่รู้
มาดูกันได้เลยเขามีทุกวันตลาด เดินมาทางนี้บ้าง
ขอเชิญกันได้ทางด้านนี้เลยนะคะ
นี่
เข้ามาพักผ่อนร่องเรือเที่ยวกันเที่ยวเพลินๆเที่ยวสบายๆ
คนคึกคักเลย มีล่องเรือเที่ยวด้วย
เที่ยวไปกับเรานะคะ เรือสีสวัสดิ์ย้อนยุคจากล่องท่องท่าจีนค่ะ
อ่า
เส้นทางการล่องเรือนะคะ เราใช้เวลาไปและกลับกันชั่วโมงเดียวเท่านั้นนะคะเออรอบนี้ชั่วโมงครึ่งนะคะหนึ่งชั่วโมงครึ่งท่านละหนึ่งร้อยบาท
ล่องเรือ
เป็นเส้นทางพิเศษเลยค่ะ
อ่า
ที่จะพาไปทำความรู้จักแม่น้ำท่าจีนนะคะล่องทางฝั่งนครชัยศรีกันค่ะ สอบถามได้นะคะ รอบ สิบสี่ สิบห้า ค่ะ ตอนนี้มีเวลาอีกประมาณ ห้า นาที เชิญเลยค่ะ
ท่านละเท่าไหร่นะครับ
ท่านละหนึ่งร้อยบาทนะคะ โปรแกรมของเขตวังปลา
หนึ่งร้อยบาทแล้วก็ ล่องเรือนี่ประมาณกี่ชั่วโมงครับกี่นาที
โปรแกรมนี้ไปกลับชั่วโมงครึ่งค่ะ เรามีสองโปรแกรมนะคะโปรแกรมนี้ชั่วโมงครึ่งเท่าละหนึ่งร้อยบาท
ครับผม ครับ
แล้วก็จะมีอีกหนึ่งโปรแกรมคือแปดสิบบาทไปกลับหนึ่งชั่วโมงค่ะ
อ่า อ่าให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ ช่วยกดติดตามช่องนาทีพาเที่ยวกันด้วยนะครับผมจะขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับ อยากล่องเรือจัง นี่ร้านข้าวแกงก็มีนะ ไปครับไปกินก๋วยเตี๋ยวตรงนี้กันดีกว่า นั่งริมน้ำกันดีกว่า นี่ นี่อาหารตามสั่ง เราลองไปกินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า นี่คนเยอะมาก ทุกคน บรรยากาศริมน้ำเดี๋ยวเรากินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า นี่เรามากินแพท่าจีนนะเขามีก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะทุกคน
ก็จะเป็นอาหารตามสั่งข้าวผัดข้าวกะเพรา
ประมาณนี้ สั่งหมดแล้วนะผมสั่งข้าวหน้าเป็ดเพราะที่นี่เขาจะมีถ้าก๋วยเตี๋ยวจะมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดอย่างเดียว เขาจะมีเมนูข้าว แบบอาหารตามสั่งหรือว่าเป็นเป็นเมนูแต่ละอย่าง ตรงนี้ แพท่าจีนตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูเมนู บรรยากาศดีมีลมเข้ามาแบบ เย็นสบายเลยนะ ต้องหานั่งแบบโต๊ะริมริมโต๊ะริมริมน้ำถ้าอยู่โต๊ะกลางๆก็ ลมอาจจะเข้าน้อยหน่อยแต่ตรงนี้ผมนั่งอยู่ริม เย็นสบายเลย ยิ่งตอนนี้นะอากาศเย็นสบายลมพัด ดีมาก เปิดแมสก่อน ลมพัดดีมากเลยตอนนี้ เย็นสบาย เมนูเขาก็มีแบบเนี่ย ขาหมูทอด สามร้อย ข้าวมาก่อนแล้วครับสั่งเกาเหลาไปข้าวมาก่อนแล้ว นี่ มีเรือท่องเที่ยวนะเนี่ยออกแล้ว
สายหรือเปล่าไม่งั้นเราจะได้จอง
ล่องเรือหนึ่งชั่วโมงครึ่ง แม่น้ำนครชัยศรี ก็ดูนะเมนูเขาก็เนี่ย ประมาณนี้ นี่ หลากหลายเมนู หลากหลายราคา อ่าดูแค่นี้ก่อนนะทุกคนมาแล้ว
เออซอปูน่ากิน
นี่ของผมมาแล้วนะข้าวหน้าเป็ด ข้าวหน้าเป็ดย่าง จานเท่าไหร่ไม่แน่ไม่แน่ใจ เท่าไหร่นะ อ่าห้าสิบบาทนะทุกคนข้าวหน้าเป็ดย่างจานละห้าสิบบาทเอง เป็ดอย่างเดียวนะครับร้านนี้ ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดอย่างเดียว อ่า ได้เวลากินเลยครับ หลังจากกินก๋วยเตี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปไหว้ศาลเจ้ากันดีกว่า เฮ้ยคนเริ่มเยอะนะครับตอนนี้ คนเริ่มเยอะคนเริ่มเยอะ ครับ ปล่อยไหลให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ
ค่ะสนใจจะล่องเรือรับลมชมวิวเชิญที่จะสอบถามได้ค่ะเรือ
มีมะเฟืองหวานด้วยนะมะเฟืองหวานถุงละสี่สิบ อ่า ใครชอบก็อุดมาอุดหนุนร้านก็ได้เลย อ๋อนี่ใบเตยนะเพื่อนๆที่ยี่สิบบาทเอง ดูก็ทำนี่ เอาใส่ไว้ในรถนะเขาบอกนี่นี่เป็นช่อๆก็มีนี่ ยี่สิบบาทใบเตย
กราบสักการะบูชาขอพรพระให้เป็นที่เรียบร้อย ด้วยอานิสงส์ส่งผลไปเกิดขึ้นกับเรา เราจะได้เกิดมาเป็นสมบูรณ์บุญบารมีจากวัดดอนหวายบุญของเราท่านซึ่งเป็นชาวพุทธท่านเรามาที่มีศรัทธาทุกท่านศรัทธาวันนี้จะเป็นเพียงบูชาพระธรรมจะได้เป็นเพียงบูชาให้กับเราชีวิตของเราจะได้รุ่งเรืองชีวิตของเราจะได้รุ่งโรจน์นี้เราจะได้มีความสุขตามแนวทางของสุขของสหัสสุขของบุญบารมีจากวัดดอนหวาย
ไปไหว้ ศาลเจ้าแปะกงกันดีกว่าครับ นี่นะศาลแปะกงอยู่นี่ ทุกคนก็มาเดินเที่ยวได้นะ ตลาดน้ำวัดดอนหวายมีทุกวันถ้าวันเสาร์อาทิตย์มีล่องเรือ คนละร้อยถ้าวันธรรมดาก็ เหมาลำนะวันธรรมดาเหมาลำ คลิปเดินตลาดน้ำวัดดอนหวายก็ขอ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะทุกคนนะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับผมช่วยกดติดตามช่องนาทีพาเที่ยวด้วยนะครับ จะขอบพระคุณอย่างมากเลยครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ